ที่คนอื่นเปิ้นยังได้ รางวัลที่1 5 ใบ วันนี้ลูกได้แค่2ตัว5 ใบเหมือนกัน จริงๆอยากได้ที่1 5 ใบอย่างเปิ้นถึงจะได้พอได้ทำบุญทำกุศล ผลทานให้ ดูกล้วยกัน โอ้ฝนตกช่ำเลยนะ เป็นทางน้ำหลากนะนี่ หนูว่าน้ำมัน ฝนตกมากๆมันไหลหลากมาทางนี้ เป็นห่วงน้ำเลยนะ โอ้ เป็นห่วงน้ำ กล้วย ทำไว้ได้กินอยู่ โอ้เสียงเครื่อง บินมุ่งมุ่งมุ่งไปไหน ไม่เห็น เห็นได้ยินแต่เสียง เครื่องอยู่ไหนโอ้อยู่นู่น เห็นไหมครับเห็นไหม สูงริบเลยก้อนเมฆ โอ้เลยขอบเมฆไปนู่นนะครับ รับขอบเมฆไปแล้ว โอ้ย เข้ากลีบเมฆไปละ เป็นห้องว่าเข้ากลีบเมฆ แม่นแต่ เข้ากลีบเมฆไปแล้ว ค่อยมาเอาปีกล้วย ให้ย่าเขาแกง ยังไม่สุก ยังไม่สุด รอให้เขาสุดก่อน รอให้เขาสุดก่อน ยังไม่สุดยังไม่สุด บัดดี้ บัดดี้ อันนี้มา อ๋อแงวแงวแงว เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน ขอบคุณคุณลุงคุณป้า ตลอดเจ้าปรีชาก่อน เพื่อนยังให้โชค2 ตัว จะถวายให้เป็นทาน พันมอก2 ตัวเด้อคุณลุงคุณป้า ถ้าได้ที่หนึ่งตึมๆอย่างเพื่อนโอ้ยปิดซอยเลี้ยงแทนนะ ใช้อูเล่นนะ ใช้อูเล่นนะอ่ะ เองขึ้นมาดูกับข้าไหม มาขึ้นมาบอกกล่าวเพื่อนจะแต่ว่าว่าย มาบัดดี้มา มาขึ้นมาเร็ว มา มาลูกมา มาเร็วมาด้วยกันเร็ว มา เร็ว เนี่ยมาขอบคุณ คุณลุงคุณป้าเจ้าปรีชานะ อ๋อขอบคุณนะปรีชาเอ้ยลูกค้า อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ ขอบคุณหลายๆ โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ ถึงวันหน้าขอให้เป็นที่หนึ่งเด้อ วันนี้บุญไม่ถึงนะลูกเนาะ คุณลุงคุณป้าก็ได้ วันหน้าขอให้เป็นที่หนึ่งปังๆเฮงๆดังๆอย่างเปิ้นพ้องเถอะ สร้างบุญสร้างพลังกุศลให้ เพิ่นกำลังสร้างวิหารกุฏิศาลาอยู่ฮะ ในที่ธรณีสงฆ์ที่เองเคยพัฒนา ถูกที่หนึ่งนี่โอ้ยทำบุญให้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะใช่อู้เล่นนะ ได้พลังบุญกุศลคุณลุงคุณป้า ตลอด เจ้าชานี่ให้ได้กุศล จะได้ ถูกที่หนึ่งจะได้สร้างให้แบบยิ่งใหญ่เลยเด้อ โอเค ลงไปละเด้อ วันหน้าวันหน้าเชื่อว่าเอง เซ็นสื่อให้ป้าอาวมึงนะ เข้าใจอยู่ บุญไม่ถึงเนาะ วันหน้าก็แล้วกัน วันนี้ปล่อยไป